ดีนักเรียนทุกคนนะครับ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ การสร้างงานโดยใช้ Google Sheet นะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับก็จะเป็น กิจกรรมสำหรับการสร้าง Google Sheet โดยสร้างกราฟ หรือว่าเป็นแผนภูมินั่นเองนะครับ จะมีอยู่ 2 แผนภูมินะครับในสัปดาห์นี้ก็คือ แผนภูมิคอลัมน์ ซึ่งนักเรียนก็จะเห็นที่จอภาพตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของข้อมูลใช่ไหมครับเพศชายเพศหญิง แล้วก็แบ่งเป็นคอลัมน์นะครับ ถ้าเป็นภาษาพูดเราก็บอกว่าเป็นกราฟแท่งใช่ไหมนะครับ ทีนี้พอมาทำเป็นแผนภูมิคอลัมน์นะครับ ก็จะเกิดในลักษณะตามรูปภาพที่นักเรียนเห็นนะครับ อีกอันนึงนะครับสำหรับแผนภูมิอีกอันหนึ่งก็คือแผนภูมิ วงกลมนะครับ ภาษาพูดก็เป็นกราฟวงกลมนั่นเองนะครับ แผนภูมิวงกลมก็จะมีลักษณะตามที่นักเรียนได้เห็นนะครับ ก็ แบ่งเป็นเหมือนกับพิซซ่าหรือเป็นเค้กใช่ไหมครับ ลักษณะของข้อมูลก็จะ ตามแผนภาพหรือตามแผนภูมิที่เราเห็นณตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ไปที่ Drive ของเราก่อนนะครับ นักเรียนก็ไปที่ Drive นะครับ จากนั้นแล้วนะครับก็ไปที่โฟลเดอร์งานกลุ่มของเราเนาะ ในที่นี้ของครูเป็น5/13นะครับ ก็กลุ่มที่0ครูก็ดับเบิลคลิกเข้าไป เริ่มต้นก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็คลิกที่ปุ่มใหม่นะ ปุ่มใหม่แล้วก็เลือก Google Sheet ไอคอนสีเขียวตรงนี้นะครับ Google Sheet นะครับ จากนั้นแล้วกำหนด Spreadsheet ไม่มีชื่อตรงนี้นะครับ ของเราจะเป็น กิจกรรม ที่ 2.4 ใช่ไหมครับ แล้วก็ตามด้วยเลขที่ แล้วก็ตามด้วย ห้องของเรานะครับ กิจกรรม 2.4 เลขที่และตามด้วยห้องของเรานะครับ จากนั้นแล้วนะครับ เราก็เปลี่ยนชื่อ นะ ตรงนี้นะครับขอใช้คำว่ากราฟแท่งละกัน หรือแผนภูมิคอลัมน์นะครับ จากนั้นแล้วเราก็มากำหนดข้อมูลใช่ไหมครับกำหนดข้อมูลว่า ตัวอักษรเราจะขนาดเท่าไหร่หรือใช้รูปแบบตัวอักษรใดนะครับ ก็ ในที่นี้ก็เป็น TH สารบัญ PSK นะครับ จากนั้นแล้วก็กำหนดขนาดของตัวอักษรนะครับ ถ้าไม่มีเลข 16 เราก็พิมพ์ 16 แล้วก็กด Enter ไปนะครับ ข้อมูลกลุ่มตัวอย่างครั้งนี้ที่เราจะเวิร์กช็อปกันก็คือจะเป็นจำนวน นักเรียนนะครับชั้นม.5 นะครับปีการศึกษา 2564 ของโรงเรียนเรานะครับตรงนี้ก็นักเรียนก็พิมพ์ 5/1 แล้วก็ 5/2 ไปก่อน นะครับ จากนั้น เราก็คลิกคลุมนะตัวเซลล์นะครับ 5/1 กับ 5/2 และก็ทำการลากลงมานะครับดึงที่จุดสีฟ้านะครับแล้วก็ลากลงมาด้านล่างตรงนี้ ก็ครบ ห้อง 12 ห้องเนาะและก็ข้อมูลนะครับก็ตามที่ครูได้ พิมพ์ นะครับนักเรียนก็ พิมพ์แล้วก็ปฏิบัติตาม นะครับ ข้อมูลในที่นี้จะเป็นข้อมูลปัจจุบันของเราเนาะเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างที่จะ แน่นอนนะครับชัดเจนนะครับข้อมูลตัวนี้ ก็ขอให้นักเรียนพิมพ์ตามที่ได้ระบุไว้นะครับเพื่อทำการสร้างแผนภูมิคอลัมน์หรือกราฟแท่งนั่นเองนะครับ และเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเครื่องมือเนี่ยมันใช้งานได้ง่าย กว่า Excel ไหมนะครับ หรือว่าสามารถนำไปปรับใช้กับงานนะครับโครงงาน IS ของเราหรืองานวิจัยต่างๆนะครับ เพื่อให้นำเสนอข้อมูลให้เป็นรูปภาพให้มันน่าสนใจเนาะ นะครับเมื่อเราพิมพ์ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับนักเรียนก็ปรับตารางให้ดูสวยงามนะครับ ในที่นี้ครูก็จะปรับตารางนะครับ นี้เนาะ โอเค ข้อมูลก็จะประมาณนี้ นะครับหลังจากที่เรา ได้ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำอย่างไรต่อ วิธีการก็คือ นักเรียนต้องคลิกคลุมส่วนขอบเขตของข้อมูลที่เราจะทำการสร้างกราฟนะครับในที่นี้เราก็ต้องคลิกคลุมข้อมูลทั้งหมดเลยทั้งตารางนะครับ จากนั้นแล้วตัว กราฟเนี่ยนะครับ จะมีไอคอนที่เป็นหรือรูปสัญลักษณ์ นะครับที่เป็น กราฟนะฮะเป็นแท่งอย่างนี้นะครับ นักเรียนก็คลิกตรงที่แทรกแผนภูมินะครับ เมื่อทำการแทรกแผนภูมิเรียบร้อยแล้ว ตัวกราฟที่เขาให้มาเนี่ยมันจะเป็นกราฟเส้นใช่ไหมครับ ก็ยังไม่ต้องตกใจนะครับ นักเรียนจะเห็นว่าพอเราสร้างกราฟมาแล้วเนี่ยจะมีเครื่องมือแก้ไขแผนภูมิขึ้นมาใช่ไหมฮะ เครื่องมือแก้ไขแผนภูมิตัวนี้จะมีอะไรบ้าง จะมีการตั้งค่านะครับ ณ ขณะใดขณะหนึ่งที่ตัวเครื่องมือทำงานอยู่ มันจะเป็นสีเขียวนั่นเอง แล้วก็จะมีการปรับแต่งใช่ไหมครับ มีอยู่2แถบนะครับสำหรับเครื่องมือในการแก้ไขแผนภูมิ ถ้าเราจะกดปิดก็กดปิดตรงนี้ไป แล้วถ้าเราจะนำกลับคืนมาทำอย่างไร นักเรียนก็แค่ดับเบิลคลิกตรงที่ตัวกราฟนะครับ ดับเบิลคลิกตัวเครื่องมือแก้ไขแผนภูมิก็จะปรากฏกลับมานะครับ หรือว่าถ้านักเรียนจะลบใช่ไหมครับ ก็คลิกที่ตัวแผนภูมิหรือตัวกราฟตรงนี้นะครับ แล้วก็กดแป้นพิมพ์ delete นะครับ del นะครับ ที่แป้นพิมพ์มันก็จะหายไปนะครับ เดี๋ยวครูจะทำการสร้างขึ้นมาใหม่เนาะ หลังจากที่ครูทำการคลิกคุมข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ครูก็ทำการแทรกแผนภูมิขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงแถบตั้งค่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนรูปแบบแผนภูมินะครับ จากแผนภูมิเส้นที่ตัว Google Sheet นะครับเขาแสดงให้มา ตรงนี้เราไม่ใช้ เราก็เปลี่ยนเป็นแผนภูมิที่เป็นอะไรครับ คอลัมน์นั่นเอง ตรงนี้นะครับ เลือกลงมาแล้วก็เลือกแผนภูมิคอลัมน์ โอเคนะครับ ลักษณะงานนะครับ ถ้าไม่คิดอะไรมากเนาะ ก็สามารถที่จะนำเสนอตรงนี้ได้แบบงานรวดเร็ว แต่เราก็ควรจะปรับให้มันดูเป็นสารสนเทศหรือทำให้ดูน่าสนใจใช่ไหมครับ ตัวกราฟนี่นะครับ นักเรียนสามารถที่จะขยับโดยการคลิกเมาส์ค้างไว้นะครับ ขยับหรือว่าเราจะทำการปรับขนาดได้หมดเลยตรงนี้นะครับ โอเคเนาะครับ ตัวแถบตั้งค่าเนี่ย เราจะกำหนดประเภทแผนภูมิเป็นแผนภูมิคอลัมน์ ส่วนอื่นๆแล้วแทบจะไม่ได้แตะอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงเครื่องมือในแถบตั้งค่าตัวนี้นะครับ ก็แค่เปลี่ยนแผนภูมิ ส่วนที่เราจะมาดูนะครับ ก็คือการปรับแต่งนะ การปรับแต่งมีอะไรบ้าง การปรับแต่งเนี่ยก็จะมีรูปแบบแผนภูมิ ชื่อแผนภูมิและชื่อแกน ชุดข้อมูล คำอธิบาย แกนแนวนอน แกนแนวตั้ง แล้วก็เส้นตารางและเครื่องหมายถูก ส่วนมากแล้วเครื่องตัวเมนูเนี่ยที่ใช้งานบ่อยๆ ก็จะมีรูปแบบแผนภูมินะครับ ชื่อแผนภูมิและชื่อแกน ชุดข้อมูลนะครับ แล้วก็เส้นตารางและเครื่องหมายถูกนะ จะมีอยู่ด้วยกัน 4 เมนูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง ตัวนี้มันจะทำการซ่อน option ไว้หรือเก็บคุณสมบัติการตั้งค่าไว้ ถ้าเราจะให้มันแสดงขึ้นมาหรือให้ปรากฏขึ้นมาเนี่ย นักเรียนก็คลิกตรงลูกศรตัวนี้นะครับ ถ้าชี้ลงตัวนี้แสดงว่าก็จะแสดงการตั้งค่าได้นั่นเองนะครับ เหมือนกันนะครับแต่ละอันนะครับถ้าไม่ใช้ก็เก็บนะครับมันจะได้ไม่บดบังสายตาเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราอันแรกเลยก็คือรูปแบบแผนภูมินะครับ ตรงสีพื้นหลังเนี่ยสีพื้นหลังนะครับก็เราก็กำหนดสีไป ดูตามความเหมาะสมนะครับสีพื้นหลังก็จะทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ค่าเริ่มต้นของแบบอักษรนะครับตัวแบบอักษรเนี่ยมันไม่ได้เยอะเหมือนกับ Google Sites เพราะฉะนั้นนักเรียนเลือกแบบอักษรตามความเหมาะสม นะครับเราก็เลือกไปพอเลือกไปปุ๊บมันก็จะมีอะไรครับการแสดงตัวอย่างให้นักเรียนเห็นด้านข้างทางซ้ายเนาะกราฟเราก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราเลือก นะครับสีเส้นขอบล่ะสีเส้นขอบตอนนี้เป็นสีเทาใช่ไหมถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นสีอื่น ก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมนะครับ โอเครูปแบบแผนภูมิเนาะ แล้วขยายสุดคืออะไรก็ตามรูปภาพที่ครูได้ทำการคลิกไว้เนี่ยครับ สามมิติไหมนะครับถ้าสามมิติมันสวยนักเรียนก็เลือกนะครับโหมดเปรียบเทียบมีอะไรไหมก็ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นรูปแบบแผนภูมิเราก็กำหนดสีพื้นหลังแบบอักษรสีเส้นขอบแล้วก็3มิติถ้านักเรียนจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับความเหมาะสมนะครับ อันนี้คือส่วนของรูปแบบแผนภูมิเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พับเก็บไป ต่อไปชื่อแผนภูมิและชื่อแกนนะครับ ชื่อแผนภูมิและชื่อแกนมีอะไรบ้างมีการกำหนดชื่อแผนภูมิมีการกำหนดคำบรรยายแผนภูมิ ชื่อแกนแนวนอนแล้วก็กำหนดชื่อแกนแนวตั้งมีอยู่ด้วยกัน4คุณสมบัติสำหรับการกำหนดแผนภูมิคอลัมน์ อันดับแรกเราเลือกชื่อแผนภูมิก่อน ตรงชื่อแผนภูมิเนี่ยนะครับจะเห็นว่ามันจะเป็นชายและหญิงเนื่องจากค่าเริ่มต้นที่เราเลือกตารางขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะทำการ ประมวลผลนะครับว่า ชื่อตารางชื่อแผนภูมิของเราเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นชายและหญิงไหมแต่จริงๆแล้วก็เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ตรงส่วนของข้อความสำหรับชื่อตรงนี้นะครับ เราก็ขอเปลี่ยนเป็นจำนวนนักเรียนชั้นม.5 นะครับ ปีการศึกษา 2564เมื่อเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนของการแสดงผลก็มีการเปลี่ยนไปด้วยนั่นเองนี่คือชื่อของแผนภูมินะครับ ในชื่อของแผนภูมิมีการกำหนดคุณสมบัติอะไรเพิ่มเติมบ้างก็คือ เหมือนเดิมครับก็กำหนดตัวอักษรไหมหรือขนาดตัวอักษรเนี่ยจะกำหนดเท่าไหร่อัตโนมัติก็คือตามแบบ รูปแบบที่เขากำหนดให้ตั้งแต่เริ่มต้นหรือเราสามารถที่จะปรับ ให้อยู่กึ่งกลางชิดซ้ายชิดขวาแล้วก็สีข้อความถ้าเป็นสีอัตโนมัติก็จะตาม แผนภาพแผนภูมิที่เราเห็นนะครับแต่ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนสีนักเรียนก็เปลี่ยนสีได้เลยนะครับ อันนี้คือในส่วนของชื่อแผนภูมินะครับ จากชื่อแผนภูมิก็เป็นคำบรรยายแผนภูมินะครับ ก็จะมีการพิมพ์ข้อมูลเพิ่มเติมอย่างเช่น นักเรียนโรง เรียนนารีรัตน์ จังหวัดแพร่นะครับ พอเราพิมพ์ไปเรียบร้อยแล้วเป็นไงครับ คำบรรยายแผนภูมิก็จะเป็นส่วนเพิ่มเติมเนาะนะครับส่วนเพิ่มเติมหรือคำอธิบายเพิ่มเติมนั่นเองนะครับส่วนอื่นๆถ้านักเรียนจะกำหนดนะครับก็ปรับสีได้เหมือนกับชื่อแผนภูมิเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เลือกตามความเหมาะสมอันนี้คือคำบรรยายแผนภูมิจะอยู่ด้านล่าง นะครับ ต่อไป ชื่อแกนแนวนอนชื่อแกนแนวนอนตอนนี้มีคำว่าชั้นใช่ไหมครับเราก็เพิ่มเติมข้อมูลให้ สมบูรณ์นิดนึงนะครับ ชั้นมัธยมศึกษา ปีที่ 5 นั่นเอง โอเคแบบอักษรเท่าไหร่แล้วแต่นะครับ แต่นักเรียนเลยเราก็จัดให้เรียบร้อยนั่นเอง โอเคนะครับ และสุดท้ายจากชื่อแกนแนวนอนแล้ว ชื่อแกนแนวตั้งคือส่วนไหนนะครับชื่อแกนแนวตั้งตรงนี้นะครับก็ ไม่มีข้อความเนาะเราก็ขอพิมพ์ เพิ่มเติมนะครับเป็นจำนวนนักเรียนวงเล็บคนก็จะได้ระบุว่า ในชื่อแกนแนวตั้งตัวนี้จำนวนนักเรียนของแต่ละห้องเนี่ยนะครับเพศชายเพศหญิงเนี่ยเรามีจำนวนนักเรียนเท่าไหร่ นะครับก็จะได้เห็นว่าแนวตั้งคือจำนวนนักเรียนนั่นเอง กำหนดขนาดให้เรียบร้อยนะครับ โอเค ตรงส่วนนี้นะครับในชื่อแผนภูมิและชื่อแกนนะครับก็จะมีการ กำหนดชื่อแผนภูมิใช่ไหมครับคำบรรยายแผนภูมิชื่อแกนแนวนอนและก็ชื่อแกนแนวตั้งเมื่อเรากำหนดคุณสมบัติตามดังแผนภาพหรือแผนภูมิที่เราเห็นเนี่ยครับเราก็เก็บ เครื่องมือการปรับแต่ง ในส่วนของชื่อแผนภูมิและชื่อแกนนะครับ ต่อไปชุดข้อมูลคืออะไร ชุดข้อมูลเนี่ย เราก็ เอ๊ะชุดข้อมูลใช้กับทุกชุดคืออะไรอีกใช่ไหมครับเราก็คลิกเข้าไปดูครับอ๋อมันเป็นสีของคอลัมน์นั่นเองนะครับตอนนี้สีที่เขาให้มาคือสีฟ้าเกี่ยวกับชายเนาะ แล้วก็หญิงจะเป็นสีแดงเพราะฉะนั้นเราสามารถกำหนดสีใหม่ได้โดยที่เราต้องเลือก แผนชุดข้อมูลเพศชายก่อน นะครับจากนั้นสีเติมเราอยากจะเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ สมมุติว่าเปลี่ยนสีความโปร่งแสงของสีเติมอันนี้ก็ แล้วแต่นะครับสีของเส้นไหมมีไหมหรือความ โปร่งแสงของเส้นนะครับเส้นประเป็นไหมความหนาของเส้นนะครับ ส่วนอื่นๆตรงนี้นะครับ ก็เราก็ข้ามไปนะครับส่วนอื่นๆครับ แถบผิดพลาดเราไม่ค่อยได้ใช้นะครับแถบผิดพลาด ป้ายกำกับคืออะไรป้ายกำกับคือเอาจำนวนตัวเลขในตารางนะมาแสดงนะครับถ้านักเรียนจะใช้ ก็คลิกนะครับ แต่ถ้าไม่ใช้ก็ คลิกออกไปนะครับ เส้นแนวโน้มนะครับ ก็จะดูทิศทางนะครับความเป็นไปเนาะของข้อมูล แต่ตรงนี้เราก็ไม่ใช้นะครับ ก็ถ้าจะใช้ก็ป้ายกำกับข้อมูล นะครับ ในส่วนนี้ แต่ถ้าไม่ใช้ก็เอาออกไปนะครับ เพศชายแล้วต่อไปเพศหญิง ก็เหมือนกันครับ เพศหญิงเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนข้อมูลชุดรูปแบบต่างๆ ได้ตามที่นักเรียนต้องการนะครับ ส่วนอื่นๆก็เหมือนเดิมครับ ถ้าจะกำหนดสีก็แล้วแต่ แล้วก็พอเราเลือกป้ายกำกับข้อมูลใช่ไหมครับ เราก็สามารถที่จะ กำหนดได้นะครับ ว่าเราต้องการใช้สีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ นะ ถ้าสีข้อความอาจจะเข้มไปก็เราก็ปรับเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเรากำหนดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พับชุดข้อมูลเก็บไป เราจะข้ามมาส่วนของเส้นตารางและเครื่องมือ เครื่องหมายถูกนะครับ เพราะว่าในส่วนนี้แทบไม่กำหนดค่าใดๆเลยนะครับ ข้ามมาที่เส้นตารางและเครื่องมือถูกนะครับ ก็ตอนนี้เส้นตารางหลักคืออะไร เส้นตารางหลักก็คือเส้นที่แบ่ง ในตัวอย่างนี่คือ 10 20 30 40 ใช่ไหมครับ เส้นตารางรองคืออะไร เส้นตารางรองคือเส้นขีดเล็กๆนะครับ ตรงนี้อาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวขอปรับสีนิดหนึ่งนักเรียนก็จะได้เห็นว่าอ๋อเส้นตารางรองคือตรงนี้นะครับ โอเคเนาะ แล้วก็จุดตำแหน่งหลักคืออะไร จุดตำแหน่งหลักก็จะแสดงในหลักของที่เราระบุไว้ในจำนวนตรงนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็คือ จุดแสดงตำแหน่งย่อยนะครับ ก็แบ่งย่อยตรงนี้ ครับ โอเค เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ การกำหนดกราฟแท่งหรือแผนภูมิคอลัมน์นะครับ ก็แบ่ง คุณสมบัติการปรับแต่งต่างๆแล้วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับนักเรียนจะนำไปใช้หรือนำไปเสนอนะครับ ถ้าเราจะนำไปใช้ในการนำเสนอใน Google Slide หรือ PowerPoint หรือโปรแกรม Canva เนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะนำกราฟตรงนี้นะครับ คัดลอกไปแล้วก็ไปนำเสนอในสื่อที่เราต้องการได้ อย่างเช่นจำนวน นักเรียนที่ตอบแบบสอบถามเราจำนวนกี่คน มีวุฒิปริญญาโท ปริญญาตรี ประถมศึกษา ก็แล้วแต่นักเรียนจะเลือก ในการนำเสนอข้อมูลนั่นเอง นะครับ จากกราฟแท่งมาสู่ กราฟวงกลมหรือแผนภูมิวงกลมนะครับ นักเรียนนะครับ คลิกตรงที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ เครื่องหมายบวกนะครับ คลิกเครื่องหมายบวกเลยนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจอีกว่า กราฟแท่งหรือแผนภูมิคอลัมน์เราหายไปไหนนะครับ ก็จะอยู่ในส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับ แค่เราคลิกสลับมาที่ชีต2ตรงชีต2เนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็นกราฟ วงกลมนะลูก เป็นกราฟวงกลมนะครับ กราฟวงกลมละ ส่วนข้อมูลนะครับ จะขอยกตัวอย่าง กิจกรรม แนะแนวอาชีพเนาะ ก่อนที่จะพิมพ์นะครับ เราก็ขอปรับตัวอักษรทั้งหน้ากระดาษก่อนเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ขอปรับเป็น 18 ก็แล้วกัน เป็นกรณีศึกษาก็คือ การแนะแนวอาชีพนักเรียนชั้นม.5 ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นข้อมูลตัวอย่างนะครับ มีนักเรียนเลือกนะครับ แพทย์พยาบาลนะครับ ก็คือเข้าไปฟังนะวิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญแต่ละด้านใช่ไหมครับ อันนี้เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งของชั้นม.5 เราเนาะ นะครับ เพื่อให้นักเรียนได้ค้นหาตัวเองว่าในแต่ละอาชีพจะต้องมีการเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้าง นะครับ อันนี้คือตัวอย่าง ข้อมูลตัวอย่างนะครับนะ เพื่อที่เราจะมาเวิร์กช็อปกราฟวงกลมกันหรือแผนภูมิ วงกลมนั่นเองนะครับจำนวนข้อมูลจะประมาณนี้นักเรียนพิมพ์ตามเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วก็ ทำการ ใส่สีเส้นขอบกำหนดให้มันดูสวยงามนะครับ โอเคข้อมูลก็จะ ประมาณนี้นะครับเมื่อเราได้ข้อมูลครบเรียบร้อยแล้วตรวจสอบความถูกต้องแล้วนะครับขั้นตอนก็ยังเป็นขั้นตอนเดิมในการสร้างกราฟ นะครับหรือ แทรกแผนภูมิก็เราจะต้องคลิกคลุมนะครับตัวตารางของเราก่อนขอบเขตข้อมูลตารางของเรานะครับจากนั้นแล้วนะครับเราก็ไปเลือก กราฟ ใช่ไหมกราฟ ตอนนี้ก็คือการตั้งค่าเนี่ยแทบที่จะไม่ต้องกำหนดเลยเพราะว่าการตั้งค่าเป็นแผนภูมิวงกลมเรียบร้อยละ ใช่ไหมครับ ส่วนอื่นๆก็คุณสมบัติอื่นๆก็แทบไม่ต้องกำหนดเลยนะครับอันนี้เราก็ขยับมานิดนึง สิ่งที่เราจะไปกำหนดก็คือการปรับแต่ง ลองคลิกดูซิว่าการปรับแต่งคืออะไรและ เมนูของการปรับแต่งเนี่ยมันจะ กราฟมันจะไม่เหมือนกันแต่ละกราฟเนาะเมื่อสักครู่นี้กราฟแท่งมันจะมีเมนูเยอะกว่าใช่ไหมครับแต่กราฟวงกลมเนี่ย เมนูมันก็จะประมาณนี้นะครับ เรามาดูทีละอย่างก่อนว่าเมนูมันคล้ายๆกับแผนภูมิคอลัมน์หรือกราฟแท่งหรือไม่นะครับ รูปแบบแผนภูมิครับเราก็กำหนดเลยครับ กำหนดสีค่าเริ่มต้น ส่วนที่เป็นการกำหนดรูปแบบแผนภูมิเนี่ยคล้ายๆกับแผนภูมิคอลัมน์เลยเนาะนะครับ ประมาณนี้ ขยายใหญ่สุดไหมหรือว่า3มิติไหม ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมนะครับอันนี้คือส่วนของ รูปแบบแผนภูมินะครับ ต่อไปเมื่อเราเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แผนภูมิวงกลมคืออะไรแผนภูมิวงกลมจะมีการกำหนดคุณสมบัติว่าต้องการเป็นรูโดนัทไหมนะครับหรือว่ามีสีเส้นขอบไหม สมมติว่าของครูจะเอาสีเส้นขอบนะครับเพื่อเน้นแต่ละขอบอย่างนี้ครับ ป้ายกำกับแต่ละส่วนมีไหมนะครับเราก็ดูว่าถ้าไม่มีก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ หรือว่าจะเป็นป้ายกำกับป้ายกำกับตรงนี้ก็คือนำชื่อแต่ละช่องเนี่ยมาใส่แต่ค่าชุดข้อมูลแต่ละช่องเนี่ยชื่อมันยาวใช่ไหมครับมันจะไม่แสดงเพราะนั้นมันก็จะ แสดงเฉพาะชื่อสั้นๆนะครับหรือว่าจะเป็นค่าค่าก็คือเอาจำนวนที่ระบุไว้มาใส่ไว้ตรงนี้ แล้วก็เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์จริงๆแล้วในป้ายกำกับตรงนี้มีอยู่ละนะครับเปอร์เซ็นต์แล้วก็ ค่าและเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนไหนที่มันเกินก็ไม่สามารถแสดง ในส่วนที่พื้นที่เล็กได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะกำหนดก็ อย่างของครูเลือกเป็นค่าก็แล้วกันก็จะได้เห็นได้ชัดเจนส่วนตัวอักษรอื่นๆขนาดอื่นๆนั้นแล้วแต่นักเรียนจะกำหนดนะครับนี่คือในส่วนของแผนภูมิวงกลม ชิ้นส่วนแผนภูมิวงกลมคืออะไร ถ้าเปรียบเหมือนแผนภูมิคอลัมน์ก็เหมือนเป็นชุดข้อมูลใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นชิ้นส่วนก็คือแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยเราสามารถกำหนดสีได้ จะสังเกตว่าถ้าเป็นแพทย์พยาบาลเห็นไหมอย่างในตารางของชุดข้อมูลนี้จะมีแพทย์พยาบาลมีครูมีทนายความนักการเมืองและก็อิสระนี้นะครับ เราก็สามารถกำหนดสีได้ยกตัวอย่างเช่นจะเปลี่ยนสีของพยาบาลเนี่ยสมมติว่าจะเปลี่ยนสีเป็นสีนี้ เป็นสีนี้เนาะนะครับ ก็ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะกำหนดสีอะไรบ้างนะครับ ส่วนอื่นๆแทบจะ ตรงนี้ก็เหมือนกับยกตัวอย่างนะครับว่า ระยะห่างจากกึ่งกลางเอาไว้เป็นยกตัวอย่าง จำนวนแพทย์ประมาณนี้ กี่คนอย่างนี้ครับ โอเคเนาะ ต่อไป จากแพทย์แล้วมาสู่ ครูเราก็เปลี่ยนสีครูสีทนายความสีนักการเมืองอาชีพอิสระ ประมาณนี้ครับจนครบตามความต้องการของนักเรียนนะครับ จากชิ้นส่วนแผนภูมิวงกลมเรียบร้อยแล้ว มาเป็นชื่อแผนภูมิและชื่อแกนนะครับ ตรงนี้ ชื่อแผนภูมิและชื่อแกนเนี่ยนะครับเราเลือกชื่อแผนภูมิมาก่อนเลย จะเป็นจำนวนคนนะครับเราก็เปลี่ยนเป็น แนะแนวอาชีพ นักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5ปีการศึกษา 2564นะครับ ก็ประมาณนี้ส่วนแบบอักษรก็แล้วแต่นักเรียนนะครับ ว่าเราจะ กำหนดอย่างไรบ้าง จากชื่อแผนภูมิมาเป็นคำบรรยายแผนภูมินะครับ คำบรรยายแผนภูมิตรงนี้นะครับเราก็อาจจะกำหนด เพิ่มเติมได้นะครับ โอเคประมาณนี้ ข้อมูลก็จะประมาณนี้นะครับก็จะมีการกำหนด2ตัวใช่ไหมครับ2ตัวที่เรากำหนดก็คือชื่อแผนภูมิแล้วก็คำบรรยายแผนภูมินั่นเองนะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พับเก็บไว้ ส่วนคำอธิบายเนี่ย ครับตำแหน่งก็คืออัตโนมัติลองดูนะว่าอัตโนมัติคืออย่างนี้นะถ้าแบบไม่มีอ๋อมันคือคำอธิบายตรงส่วนที่ชี้ในแต่ละชิ้นส่วนนั่นเองนะครับ บนไหมคืออะไรล่างคืออย่างไรซ้าย ขวานะครับแล้วก็ ติดป้ายกำกับไหมหรือว่าเป็นอัตโนมัติถ้าส่วนนี้ก็จะแนะนำเป็นอัตโนมัติแล้วก็เรียบร้อยแล้วก็เราก็ กำหนดในส่วนอื่นๆที่เราต้องการนะครับ โอเคเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ กราฟ วงกลมหรือแผนภูมิวงกลมค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายนะเพราะว่าเครื่องมือต่างๆเนี่ยไม่ซับซ้อนแล้วก็สามารถนำไป ประยุกต์ใช้ในอย่างที่ครูบอกแหละว่าเรื่องโครงงานงานวิจัยต่างๆนะครับแบบสำรวจความคิดเห็นอย่างนี้ครับนักเรียนก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้เนาะก็จะมีอยู่2กิจกรรมก็คือแผนภูมิคอลัมน์ และก็แผนภูมิวงกลมนะครับขอบใจนะครับนักเรียนทุกคนนะครับที่ รับชมแล้วก็เรียนรู้กันไปพร้อมๆกันเนาะสำหรับวันนี้นะครับต้องสวัสดีนะครับสวัสดีครับ